Like to move it, move it. You like to move it.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครู ขวัญ ครูธรรมนูญเสาแก้วจากโรงเรียนวัดบ้านแขมครับ
I like to move it, move it. I like to move.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพบเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณอีกครั้งนึงแล้วนะครับ คราวนี้เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่นะครับ การจัดหมวดหมู่ข้าวของต่างๆเนาะภายในบ้านเนาะว่าของที่ไหนของชิ้นไหนอยู่ที่ไหนต่างๆนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่าหลักการการจัดหมวดหมู่เป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนต่อกันในส่วนของข้อมูลสารสนเทศนะครับ หน่วยที่ 2 นะครับ โอเคครับ นะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ วันนี้มันจะออกเข้มข้นหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดเลยครับ เรามาลองเรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของข้อมูลสารสนเทศครับ อะไรคือข้อมูลสารสนเทศบ้าง เรามาเรียนรู้กันนะ ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ประกอบไปด้วย1ครับ ตัวข้อมูลนะครับ1ตัวข้อมูล2นะครับ การรวบรวมข้อมูลนะครับ คือสิ่งที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยในทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นั่นคือข้อมูลเนาะ คราวนี้เนี่ยจากข้อมูลเมื่อถูกรวบรวมมาแล้ว ก็จะสามารถจัดทำเป็นสารสนเทศได้นะครับ เรามาดูเนื้อหากันนะครับ นี่คือข้อมูลครับ ข้อมูลคือสิ่งที่เราพบเห็นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเราไปตลาดอย่างเงี้ย สิ่งที่เราเห็นนะครับ พวกนี้ทุกอย่างคือข้อมูลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผักที่เราเห็นข้อมูลก็คืออ๋อข้อมูลว่าไอ้นี่คือหัวหอมใหญ่นะ นี่คือกระหล่ำปลีนะ นี่คือตัวเลขนะ นี่คือข้อมูลตัวอักษรนะเนี่ยอย่างกับป้ายนะครับ ป้ายก็เป็นข้อมูลตัวอักษรนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลของพืชผักเนาะหัวหอมใหญ่ ข้อมูลมันฝรั่งนะครับ ข้อมูลกระหล่ำปลีเนี่ยข้อมูลเป็นชื่อของสิ่งของต่างๆ ข้อมูลตัวเลขก็เช่น ราคานะครับ ราคาต่างๆ ที่มันเป็นตัวเลขทั้งหลาย รวมไปถึงข้อมูลที่มันเป็นตัวอักษรครับเนี่ยกับอยู่ข้างหน้านี่ครับ ร้านขายผักผลไม้นี่คือข้อมูลตัวอักษรนะครับจำแนกคร่าวๆก็จะเป็นข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวอักษรเนาะมาดูต่อครับ คราวนี้ข้อมูลอาจจะหมายถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือสิ่งของที่เราชอบสิ่งของที่เราสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับอย่างกับรูปภาพอันนี้นะครับข้อมูลวันนี้ฝนตก แต่น่าสงสารเขาเนาะเหมือนเขาจะไม่มีร่ม นะครับ หรืออีกรูปภาพหนึ่งครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนมีสุนัข2ตัวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งสีน้ำตาล เห็นไหมครับในข้อความนี้มีข้อมูลตัวเลขเข้ามาด้วยนะครับ มาต่อนะครับ คราวนี้ นักเรียนลองสังเกตรูปนี้ก่อนเนาะรูปนี้นะครับ ข้อมูลที่เราสนใจเนี่ย อาจจะเกิดจากการสังเกตของเรียนเองนะครับเช่นอย่างกับตอนนี้นักเรียนเห็นไหมว่าอะไรอยู่บนโต๊ะบ้าง มีข้อมูลอะไรบ้าง 1นะครับเช่นข้อมูลมีแจกัน1อัน มีดอกไม้สีชมพู1ดอกดอกไม้สีเหลือง1ดอกมีสมุด1เล่มพร้อมปากกา มีโทรศัพท์1เครื่อง มีโต๊ะ1ตัว นี่คือข้อมูลที่นักเรียนสามารถจะพบเจอแล้วก็เห็นได้นะครับเรามาเก็บข้อมูลได้ แต่ข้อมูลเหล่านี้อาจจะเอาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีการรวบรวมให้มันเป็นหมวดหมู่แล้วก็สามารถนำมาทำเป็นสารสนเทศได้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับ ข้อมูลส่วนตัวนะแต่ละคนเรามีข้อมูลส่วนตัวอยู่นะมีหมดเลยนะครับมีตั้งแต่ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรข้อมูลภาพข้อมูลตัวเลขนะครับโดยเฉพาะนักเรียนป.1 อายุเท่าไหร่แล้ว7 ขวบใช่ไหมครับนั่นแปลว่านักเรียนจะต้องทำบัตรประชาชนกันได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะต้องเป็นข้อมูลสารสนเทศที่มันเกิดขึ้นนะ เรามาดูกันนะครับ มีตั้งแต่ ชื่อของนักเรียนครับ ชื่อนักเรียนนามสกุลชื่อเล่น เพศชายนี่คือข้อมูลตัวอักษรครับ นี่ข้อมูลรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพของนักเรียนนะครับข้อมูลตัวเลขก็เช่นครับวันเกิดอายุ นี่คือลักษณะของข้อมูลนะครับ ในแต่ละคนนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องเหมือนกันหรือบางอย่างก็ไม่เหมือนกันครับ บางอย่างก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่น สีที่ชอบอาจจะชอบสีที่เหมือนกัน นะครับ แมวอาจจะชอบแมวเหมือนกันบางคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเหมือนกันบางอย่างนี่คือข้อมูลที่มันเหมือนกันนะครับ นะครับทุกอย่างก็เป็น ตอนนี้ก็ยังเป็นข้อมูลยังไม่สามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์เลยได้มาดูต่อครับ คราวนี้การจำเพาะเจาะจงข้อมูลที่สำคัญล่ะมีอะไรบ้าง ที่สำคัญเหล่านี้เราต้องจำเอาไว้หรือเราต้องจดเอาไว้ด้วยนะเพื่อให้รู้ถึงว่าตัวตนของเราอ่ะ มันคืออะไรนะครับมันคือใครนะครับ ลักษณะคือหนึ่งครับข้อมูลก็คือชื่อนามสกุลนะครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนี่ยครับในตัวอย่างก็น้องณัชชาดีประกายนะครับ นามสกุลดีประกายเนาะ นามสกุลก็จะเป็นบ่งบอกถึง ครอบครัวของเราครับเนาะครอบครัวของเราอ๋อครอบครัวคนในครอบครัวนามสกุลนี้นะเนี่ยนะครับ เป็นลูกของยายมาหลานยายมีอะไรเงี้ยนะครับเนาะ อายุ7ปีนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่1พวกนี้ต้องรู้นะต้องจำของตัวเองให้ได้นะครับเนาะ ครับดูต่อไปนะครับ ข้อมูลสำคัญนะครับข้อมูลของเราเนี่ยเราไม่ควรบอกคนอื่นครับยกเว้นผู้ปกครองและก็ครูนะครับเพราะรู้ไหมครับเด็กๆอย่างกับรหัสผ่านของโปรแกรมหรือว่าโทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ปกครองหรือรหัสต่างๆที่ผู้ปกครองเคยบอกเราเช่นไม่ว่าจะเป็น รหัสในการ สั่งของค่ะสั่งอะไรเงี้ย ถ้าเราไปบอกคนอื่นนะครับมันอาจจะทำให้เรามีปัญหากันได้อาจจะทำให้เกิด การแอบไปใช้งานได้ในของคนอื่นนะครับ มาดูกันต่อนะ การรวบรวมข้อมูลนะครับมีแบบไหนบ้างวิธีการรวบรวมข้อมูลของเราเนาะโดยปกติเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลมีการรวบรวมโดยการจดครับจดบันทึกเก็บข้อมูลเอาไว้เหมือนที่พวกครูก็จะชอบบอกวันนี้มีใครมาโรงเรียนบ้างเนี่ยก็จะจดเอาไว้ว่าอ๋อคนนี้คนนี้มาโรงเรียนนะคนนี้ไม่มาโรงเรียนหรือวันนี้มีคนส่งงานครูมีใครบ้างที่ส่งงานครูมีใครบ้างไม่ส่งงานครูเนาะ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลนะครับโดยผ่านตั้งแต่ในสมุด จัดเก็บโดยในคอมพิวเตอร์นะครับหรือแม้กระทั่งส่งสารผ่านระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนาะ โอเคครับวันนี้ครูก็มี วันนี้ครูมีใบงานให้นักเรียนดูเนาะ ใบงานของครู นะครับเดี๋ยวครูให้ดูแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ครูเจอใบงานละนะครับ วันนี้ครูก็มีใบงานนะครับ ใบงานให้นักเรียนช่วยกันนะครับ กันนะ ใบงานนะครับ วันนี้ครูมีใบงานให้นักเรียนนะครับ ให้เรียนช่วยกันทำเนาะ แล้วไหนแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไม่ชัด วันนี้ครูมีใบงานให้นะครับ ใบงานตัวนี้ นะครับ แล้วใบงานตัวนี้เหรอ ใบงาน ไหนละ โอ้ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ ตัวใบงานตรงนี้นะครับ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเลือกครับ เลือกหัวข้อมาทั้งหมด 3 หัวข้อนะ เลือกมา 1 หัวข้อครับ เลือกแล้วก็มาอัดคลิป นะครับ ให้พ่อตั้งกล้องแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูนะ ตั้งแต่ 1 ครับ เรื่องของ ของที่ชอบเนี่ย ตั้งแต่ของเล่นที่ชอบ อาหารที่ชอบ หรือแม้กระทั่งวิธีการทำงานอะไรที่เราชอบทำที่บ้านน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของให้เรียบร้อย การพับผ้าห่ม การกวาดบ้านที่ถูกวิธีอะไรเงี้ย ที่เรียนชอบนะครับ ให้เรียน เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยนะครับ ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันคืออะไร มันคือวิธีการยังไงนะครับ เช่น ว่า เดี๋ยวกันนะ นะครับ เช่น สิ่งเหล่านี้นะครับ ในประเด็นอะไรบ้างนะครับ เช่น วันนี้ครูจะนำเสนอ นี่ อันนี้คือของที่ครูชอบนะครับ ครูจะมานำเสนอนะครับว่า สวัสดีครับ วันนี้ ผมเด็กชายธรรมนูญเสาแก้ว เดี๋ยวครูขยายหน้าครูให้ใหญ่ๆก่อนจะได้เห็นว่า เวลาพูดยังไงเนาะ นะครับ ก็มาถึงปุ๊บก็สวัสดีครับ ผมนายธรรมนูญเสาแก้ว วันนี้จะมานำเสนอสิ่งที่ผมชอบ นั่นก็คือ หูฟังครับ หูฟัง นี่คือหูฟังนะครับ มันสำคัญนะครับ มันสำคัญคือมันเอาไว้สำหรับในการฟังเพลง ในการ ฟังข่าวนะครับ แล้วผมก็ชอบมันมากเพราะมันเป็นหูฟังบลูทูธสามารถที่จะ ไม่ต้องใช้สายเดินไปไหนก็ฟังได้ นะครับ นี่คือตัวอย่าง หรือแม้กระทั่ง อะไรดีนะ แม้กระทั่งอันนี้สมมตินะครับ อุ้ย <laughs> เป็นสีเขียวซะด้วยสิ ไม่ได้เลยนะ โอเคแม้กระทั่งอันนี้ครับสมมติ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธรรมนูญเสาแก้ว สิ่งนี้เรียกว่ากล้องครับ นะกล้องเนี่ยมีความสำคัญคือผมชอบที่จะใช้กล้องเนี้ยในการถ่ายรูปพ่อตัดหญ้า ถ่ายรูปแม่ล้างจาน ผมก็เลยชอบครับ นะครับ วันนี้ทำคลิปประมาณนี้ครับ แล้วถ่ายให้ส่งให้ครูหน่อย ครูอยากเห็นว่าของที่นักเรียนชอบเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นนั้นจะเป็นอาหาร เป็นของเล่น หรือว่าเป็นกระบวนการทำงานต่างๆ ที่นักเรียนชอบทำ ไม่ว่าจะเป็นการล้างจาน การกวาดบ้าน การถูบ้าน สิ่งไหนก็ตามที่นักเรียนชอบทำนะ ถ่ายวิดีโอมาให้ครูหน่อย ครูอยากเห็นมากๆ หวังว่าเราจะได้เอามาแชร์ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เนาะ งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เอาไว้คราวหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับ อย่าลืมล่ะ ครูรอดูคลิปวิดีโอของนักเรียนอยู่นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้